สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาทำ กะเพรา หรือว่ากะเพรากุ้ง เตรียมอุปกรณ์และ เราจะใส่เห็ดนะวันนี้ นี่ใส่เห็ด เดี๋ยวเรามา ดูกันกระทะเริ่มร้อนละ แป๊บนึง แต่อื่นเราก็ใส่ พริกลงไปก่อนนี่นะ เหมือนธรรมดา แล้วก็ตามด้วย กุ้ง คนแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บไปเรื่อยๆ คนนะ ให้พอสมควร เดี๋ยวเราก็ต้องตามอีกที ตามด้วย น้ำมันหอย ครับนี่ชูรสครับ โอเค น้ำตาลนิดนึงตามน้ำตาลครับใครชอบหวานก็ใส่ไปเอาพอดีพอดีก็ได้โอเค ตามด้วยพริก คนคนเข้า เมนูง่ายๆเสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไป แล้วก็นี่นะ
ชิมดิ
เติบเติบเติบ
มันจืดป่ะเดี๋ยวมันจืด
แล้วเราจะชิมดูว่าจะเป็นยังไง เราเตรียมไปแล้ว ชิมหน่อยนึง
โอเคอะ ขาดอะไรวะ
ไม่เป็นไรเราเอาไปใส่น้ำปลาทีหลังเสร็จแล้วนี่ขาดไม่ได้ อันสุดท้ายเลยขาดไม่ได้ก็คือกะเพรา
เพราะเดี๋ยวมัน
เสร็จแล้วครับหน้าตาอย่างนี้ครับกะเพราใส่เห็ด นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เพราะเห็ด หลังบ้านมีครับ ใครก็ลองไปทำดูนะครับนี่มีอย่างหนึ่งนี่คือไข่น้ำ นี่แต่ว่าไม่ได้ ทำให้ดูนี่คือหน้าตาไข่น้ำก็ทำแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ปรุงรสเอาเองนี่ไข่น้ำนะครับเมนู เช้านี้ครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับที่รับฟัง